โอเคคลิปที่หนึ่งครับ
ครับ วันนี้พบกับทางบ้านมุนตานะครับ บ้านมุนตาพาไปมูเรามามูกันที่วัด เจดีย์หอยจังหวัดปทุมธานี คลิปนี้เนี่ยตามคำขอนะครับ จากเพื่อนๆสายมู เพื่อนๆสายมูเนี่ยอยากที่จะให้ ทางบ้านมุนตาเราเนี่ยพูดถึง ในเรื่องของธาตุกายสิทธิ์ธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อย่างที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะครับ ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ของวัด เจดีย์หอยจังหวัดปทุมธานีเนี่ยบอกเลยว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยมีธาตุกายสิทธิ์นะครับ หรือว่า สิ่งที่เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตาม ความเชื่อของคนโบราณเนี่ยเยอะมาก อย่างซ้ายมือของผมเนี่ย จะเป็นกระปังหานะครับ การ กระปังหาเนี่ยเป็นความเชื่อของสายมูเราตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเขาบอกว่าใครบูชากระปังหาเนี่ย จะกันในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจ ปัญหาในครอบครัว ปัญหาในกิจการ หรือปัญหาในชีวิตเนี่ยได้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นความเชื่อ ของ สายมูเราโดยเฉพาะคนไทยเราเนี่ย นะครับ มาตั้งแต่ โบราณ มาแล้วเนี่ยนะครับ เพื่อนๆสายมูเคยสังเกตไหมครับว่าคนจีนเนี่ยโดยเฉพาะคนจีน ชาวจีนแท้ๆเนี่ยนะครับ หรือชาวจีนไต้หวันเนี่ยทำไมเขาถึงมีความเชื่อในเรื่องของ โชคลาง ในเรื่องของฮวงจุ้ย แล้วก็ในเรื่องของ เทพ เทวาเนี่ย เพราะว่าเขาบอกว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเหมือนมือที่มองไม่เห็นเนี่ยช่วยในเรื่องของการพยุง นะครับ ในชีวิตเขาในเรื่องของธุรกิจเนี่ย ให้มีความราบรื่นไม่ให้มีความสะดุด นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ย เราจะพบเห็นได้ง่ายอย่างที่เราไปถ่ายคลิปที่สามร้อยยอดจังหวัดประจวบ นะครับ คนไต้หวัน คนชาวจีนเนี่ยเขาบูชาพระธาตุสามร้อยยอดกันเยอะมากนะครับ เพราะว่าเขาเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย โดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสยามประเทศเราเนี่ย จะช่วยให้กับ กิจการในสิ่งที่เขาทำอยู่ชีวิตเขาเนี่ยดีขึ้น เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ย ไม่ได้ช่วยแต่เฉพาะคนไทยเรา เขาช่วยรวมถึงคนที่ศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติก็ตามเนี่ยให้มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ทุกวันนี้เนี่ย นะครับ ชาวจีนหรือชาวไต้หวัน หรือนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะสายมูที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยหายไป เพื่อนๆสงสัยไหมว่าทำไมเขาถึงหายไป เพราะว่า จากการวิเคราะห์นะครับและการเก็บข้อมูลของทางบ้านตาเราเนี่ย พบว่า ธาตุกายสิทธิ์ที่เขานับถือเนี่ยที่เขามีการบอกปากต่อปากเนี่ยนะครับว่าดีณปัจจุบันนี้เนี่ย ของเราเองเนี่ยนะครับ แม้กระทั่งที่แหล่งเองเนี่ยณวันนี้เนี่ยมีของที่เขาเรียกว่าของปลอมหรือของเลียนแบบเนี่ยเข้ามา อย่างคลิปที่เราได้ฟังของพระอาจารย์บุญมีนะครับของวัดสามร้อยยอดท่านพูดชัดเจนนะครับหินสามร้อยยอดเนี่ยเขาห้าม ขึ้นไปขุดห้ามขึ้นไปค้นหา ทุกวันนี้ได้นำหินจาก ภายนอกเนี่ยเข้ามาในพื้นที่เช่นเดียวกับแร่ขาวคึมณวันนี้เนี่ย ไม่มี นะครับหรือหายากมาก แต่ได้มีการนำเอาแร่ดำมาผ่านกระบวนการทำสีเนี่ย มาให้ ใส่มูบูชากัน ตรงนี้ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าพวกเราสายมูนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยก็ดีหรือคนต่างชาติก็ดีนะครับ การบูชาสิ่งพวกนี้ เขาอยากจะได้ของแท้ ดังนั้นอยากจะฝากเพื่อนๆสายมูนะครับว่าการที่จะเลือก บูชาของหรือหาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวเนี่ย ควรจะมาจากแหล่งที่เราเชื่อถือได้เท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายคนอยากให้บ้านมนตาแนะนำว่า มีเครื่องรางชนิดไหนเนี่ยที่ช่วยในเรื่องของการค้าขายนะครับ ตรงนี้ ทางบ้านมนตาเราเนี่ยแนะนำนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือ ของเขาจะเรียกว่าจิ้งจกนะครับสองหางจิ้งจกสองหางเนี่ย เขาจะเชื่อว่าคนโบราณจะเชื่อว่า จิ้งจกเนี่ย นอกจากเรียกทรัพย์เรียกโชคเรียกลาภเลยเขายังสามารถเตือนเราได้นะครับในยามที่เรามีภัยเนี่ยเขาจะมีเสียงร้องเนี่ย ดังขึ้นมา แบบหนึ่งเนี่ย เขาจะเรียกมัจฉาหลงเหยื่อมัจฉาหลงเหยื่อเนี่ยจะเป็นวัตถุมงคลรูปปลา แก่จาก แร่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาอึมครึมนะครับจังหวัด กาญจนบุรีตรงนี้บอกเลยว่าเป็นเครื่องรางในตำนานโบราณเขาเชื่อว่าจะช่วยในเรื่องของการค้าขายการดึงดูดทรัพย์ในการหรือการเรียกลูกค้า ดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกเพื่อนๆสายมูว่า เครื่องรางของขลังในตำนานของสยามประเทศของเราเนี่ย ถือว่าเป็นสุดยอดของเครื่องรางในการเรียกทรัพย์ ดังนั้นเนี่ยอยากจะ ให้เพื่อนๆสายมูนะครับ ลองเปิดใจนำธาตุกายสิทธิ์ ในตำนานของสยามประเทศเราเนี่ยมาบูชาดู ผมเชื่อเลยว่าเราน่าจะพบ แต่สิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตตรงนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆสายมูด้วยนะครับ